นี่อัญญาสิไปไส
ไป
ไปหาแม่แจ ไปบ้านแม่แจเนาะตอนนี้นะ ไปหาแม่แจแล้วไปหาไผอีก
ไป บ้านแม่คัด
ไปหาแกฮัทแล้วไปหาไผอีก
ไป
ไปหาอลิซา ไปหาไผอีก ไปหาลูก
ค่ะ
ลูกค้านำโอเค เก่งหลายลูก ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปบ้านแม่แจเนาะอยู่ไฟซิ่ง อ่า ตอนนี้กำลัง on the way อยู่ เดี๋ยวเขาจะถ่ายการเดินทางให้เบิ่งว่าบ้านกระเจ้าเป็นแนวใดเนาะ
อันนี้แม่นบรรยากาศระหว่างการเดินทางบ้านก็เจ้าก็เป็นตะก๊อกตะแก๊กคือกันกับการ์ตูนคือกันกับเฮาเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์เลย ถึงว่าเฮาสิอยู่นอกเมืองก็อย่าเวลาที่ว่าแนมไปบ้านก็เจ้านำมันเป็นตาฮักเป็นตาอยู่ เพราะว่าบ้านเขามันบ่มีขี้ฝุ่นเนาะ ขนาดว่าทุ่งไร่ทุ่งนาก็ยังเป็นตาเบิ่งพี่น้องบ้านกะเจ้าน่ะที่ว่าทางหลังเหลืองๆนี่นะแม่นกะเจ้าปลูกข้าวบาเล่ได้นี่กะเจ้าปลูกเฮ็ดพวกอันข้าวจี่ปลูกเฮ็ดปลูกเฮ็ดพวกเบียร์อิหยังหั้นนะ บรรยากาศนอกเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าทุกข้อยหั้นอยู่นอกเมืองห่างจากมิวนิกประมาณชั่วโมงหนึ่งคือจากบ้านข้อยไปหาบ้านนางแจอยู่ไฟซิ่งนี่เนี่ยก็ประมาณอยู่ห้าสิบนาทีเนาะนางแจก็จะอยู่ในเมืองก่อนข้อย เพราะว่าเลาหั้นจะอยู่ใกล้สนามบิน แต่ว่าก็บ่บ่ได้ใกล้มิวนิกหลายก็ประมาณห่างมิวนิกประมาณอ่าสามสิบนาทีหยังประมาณนี้นะ มื้อนี้ก็สิไปยามเสี่ยว เพราะว่าตั้งแต่มาเยอรมันนี่ยังบ่ได้ไปยามกันเทื่อ และมื้อนี้ก็เลยว่าชวนผัวไป บ้านกะเจ้าจะเป็นประมาณนี้ถ้าว่าอยู่นอกเมืองนะ จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็คั่นกันด้วยทุ่งนาแล้วก็จะเป็นหมู่บ้าน ที่เราเห็นทางหลังนี่เหลืองๆเขียวๆนี่ก็เจ้าจะปลูกพืชอ่าพืชสลับกัน ที่เป็นเหลืองๆก็คือข้าวบาเล่ที่เป็นเขียวๆนี่ก็เป็นพวกสาลีก็เจ้าบ่ได้ปลูกให้แต่พวกสัตว์อย่างเดียวก็เจ้าปลูกเฮ็ดพลังงาน ปลูกเฮ็ดพวกก๊าซหุงต้มอะนะก็คือฮู้ปีนี้อั่นยูเครนกับอันนั่นอ่ารัสเซียเนาะก็เจ้าก็บ่ส่งก๊าซเข้ามาอยู่เยอรมันก็เจ้าก็เร่งการผลิตเต็มที่ แต่ว่าปีนี้การผลิตคือสิบ่ได้หลายเพราะว่าอยู่เยอรมันมันร้อนร้อนพอแต่ขี่เข้ามาในหมู่บ้านก็มาเจอคาราวานรถเก่าข้อยก็ถามผัวว่าคือมีแต่คันงามๆแท้แล้วเลาว่าอันนี้เนาะก็จะเป็นสมาคมเป็นคาราวานรถเก่าที่ว่าไผมีไผมีรถอ่ารถเก่าที่อายุสามสิบปีขึ้นไปแล้วก็เจ้าจะมีแบบว่าเข้าสมาคมกันอย่างแบบนี้ แล้วมื้อนี้ก็เจ้าก็จะมีนัดอ่าเป็นคาราวานกันที่ว่าไปจอดบ่อนใดบ่อนหนึ่งไปนั่งจิบกาแฟแล้วก็ให้คนได้เข้ามาถ่ายหอกถ่ายรูปอิหยังหั้นนะ ข้อยเห็นข้อยก็ป๊าดจะแม่นมีแต่คันงามๆแบบมีแต่คันคลาสสิกอะนะสะออนเว้ย ระหว่างการเดินทางก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องเบิ่งประมาณนี้ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาหั้นนะก็คือ ตอนนี้นะบ่จื่อบ้านหมู่เพราะว่าบ่ได้มาสามปีสี่ปีแล้วผัวนะก็บ่จื่อ ปกติเนาะ อั่นก็จะต้องให้ใส่ จี พี เอส รหัส รหัสบ้าน รหัสเรือน ถนนอิหยังหั้นนะ แต่ว่าทุกข้อยหั้นบ่ได้ใส่มาเพราะว่าก็คิดว่าเออคือสิจื่ออยู่ ลูกสาวก็เฮ็ดหน้าเซ็ง เพราะว่าขี่รถมาแบบว่าสี่ห้าสิบนาทีแล้วเนาะนางก็เริ่มเมื่อยนะ ผัวกับเมียก็ลมกันว่า มันแม่นฮ่อมนี้บ่หรือว่าฮ่อมต่อไปซี้นะ ก็เลยว่าเออเอาลองขี่เบิ่งอั่น ขี่ไปอีกเบิ่งดูว่าซี้แหละ เพราะว่าข้อยก็จื่อลางๆอะนะ เลาก็จื่อลางๆ แต่ว่าขี่มาฮอดพี้แล้วทุกข้อยคิดว่าโอ๊ยมันต้องกายแล้วว่ะ ก็เลยพากันซอกบ่อนเลี้ยวกลับคืนเนาะ ปกติบ้านเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เลี้ยวแบบนี้อะนะ เพราะว่าบ้านเขามันก็มีกฎจราจรเนาะ แต่ว่าทุกข้อยก็บ่อยากไปเลี้ยวไกลกว่านี้ก็เลยซุบเข้านี่แล้วก็ถอยออกมา ที่จริงเราเลี้ยวแบบนี้ก็บ่โอเคปานใดซี้นะ <laughs> แต่ว่าเอ้าเนาะ ผัวก็ถึงว่าสิอยู่เยอรมัน เออ ถึงว่าสิเป็นคนเยอรมันก็อย่า แต่ว่าอยู่ลาวโดนเดะซั้น ก็เลยขับรถแบบคือคนลาวไปเลย ตอนนี้ก็กำลังสิเอี้ยวกลับคืนไปเมืองใหม่เนาะว่ามันเป็นฮ่อมใดกันแท้ เพราะว่าก็จื่ออยู่ตึกมินิมาร์ททางหน้าน่ะ แต่ว่ามันมีแบบมีฮ่อมทั้งหน้าฮ่อมทั้งกลางฮ่อมทั้งข้างอีกซี้นะ ก็เลยว่าบ่จื่อว่าเราเข้าฮ่อมใดกันแท้ตอนที่ว่าเรามาแต่กี้นะ รู้จั่งซี้ก็ใส่ จี พี เอส มาก็ดี เพราะว่ารถทุกคันอยู่พี้เขาเจ้าจะมีอั่น จี พี เอส ให้ แล้วเราก็กด อ่า ถนนหรือว่าชื่อบ้านอิหยังหั้นนะ ใส่นี่แล้วมันก็จะขึ้น แต่ว่าสองผัวเมียก็มั่นเนาะว่าบ่ใส่มา คือว่าสิจื่ออยู่ซี้นะ มาฮอดสามแยกนี่ก็ยังว่า ผัวก็ยังบ่แน่ใจว่ามันสิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แต่ว่าข้อยจื่อว่าเลี้ยวขวาข้อยว่า แต่ว่ามาฮอดนี่ก็ยังบ่จื่อฮ่อมอีก เพราะว่ามันมี มันเป็นนั่นน่ะอพาร์ตเมนต์เนาะอยู่นี่นะ มันก็จะมีฮ่อมนี้แล้วก็ฮ่อมต่อไป แล้วมันล่ะคือกันหมดเลย เขาเจ้าเฮ็ดอพาร์ตเมนต์นะหน้าตาคือกัน ก็คิดว่าเออคือสิลงฮ่อมนี่แหละมันเป็นค้อยคือกันว่าซั้นเดะ แต่ว่าลงไปลงมาก็คือว่าบ่คุ้นปานใด ก็เลยว่า ขี่ลงไปอีกเบิ่งก่อนหน่อยหนึ่งหั้นนะ ว่ามันสิแม่นบ่หรือว่าบ่แม่น บัดนี้ขี่ใกล้ๆสิสุดฮ่อมใกล้บ่อนจอดรถล่ะ ข้อยคือว่าเอ้าบ้านนางแจมันคือบ่มีรั้วคั่นแบบนี้นะ ข้อยว่ามันต้องหลงแหละ แล้วผัวว่าเอ้าอยู่แถวนี้มันคือคือกันหมดเนาะเพิ่นว่าซี้นะ ข้อยก็บ่จื่อเพิ่นว่า อันนี้มื้อนี้ก็คือเสียเวลากลับไปโค้งมาอยู่นี่แหละ รู้สิติด จี พี เอส มาตั้งแต่บ้านละดีละ ก็เลยแนะนำว่าถ้าผู้ใดสิมาต่างประเทศหรือว่ามายุโรปอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าเราสิขับรถไปเองนะ ติด จี พี เอส ใส่มาโลดว่าเออ เอ้า ถนนที่เราสิไปหรือว่าปลายทางที่เราสิไปนะแม่นบ่อนใด เพราะว่าถ้าตอนที่ว่าเรา เราไปบ่อนรถหลายๆหรือว่ามันบ่มีบ่อนโค้งหรือว่ามันต้องขึ้นทางด่วนอิหยังนะ เราสิเสียเวลาไปหลายเลยซุมเจ้า อันนี้บ่ได้บอกแต่คนอื่นเดะ ตัวเองก็สิได้เป็นประสบการณ์ให้ตัวเองเลย ก็เลยว่าโค้งกลับคืนมาคือเก่าสิไปเข้าฮ่อมหน้าลองเบิ่งยังว่า เพราะว่าอยู่ทางหน้านี่เนาะที่เป็นแดงๆนี่นะ มันก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทุกข่อยก็จะจื่อแต่บ่อนนี่แหละ เพราะว่าปีนี้ก็เจ้าก็เฮ็ดอพาร์ตเมนต์อยู่นี่นะขยายออกไป มันก็เลยว่าบ่จื่อก่อนสิว่านี่นะ เพราะว่ามาแต่ละปีก็เจ้าก็มีการปรับปรุงแบบว่ามีการเฮ็ดเพิ่มอีหยังหั้นนะ คือตอนอยู่ตอนหน้านี่ก็คือกันแต่กี้นะบ่มีก่อนสิบ่จื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ้าเฮ็ดโรงเรียนเด็กน้อยเนาะต่อหน้านี่แม่นโรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยนะ แล้วก็เลยว่าแม่นฮ่อมนี้ เพราะว่าจื่ออันที่ว่าเป็นส้มๆอีหยังหั้นนะ เพราะว่าเรือนเรามันก็จะมีอั่นรั้วเรือนเราเนาะมันจะมีอั่นต้นไม้ที่ว่าเฮ็ดเป็นรั้วนะก็เลยว่าจื่อพากันเอิ้นว่าเออแม่นตัวนี้ล่ะว่าซั้นเดะ อ่ะบัดนี้มาถึกละซอกบ่อนจอดรถก่อนเด้อบ่อนจอดรถก็ง่ายอยู่อยู่นี่นะเพราะว่าคนในก็เจ้าก็จะจอดอยู่อั่นมันจะมีห้องใต้ดินเนาะแล้วเราจอดรถแล้วแล้วเราก็สิไปกดออก
ฮัลโหลแกฮัด
Kennst du mich noch? Kennst du mich noch? Kennst du mich schon noch? Ja, grüß dich. Ja, so du.
เฮ้ฮอดเฮือนแม่แจแล้ว
Ja, ja, gehst du mit?
ไปก็เกฮัดไว้
Woher?
ไปเกฮัดเอาไปเบิ่งไว้
กดเก่ากันลูก
Kennst du mich noch?
บ่สนใจแม่แจเลยยังเขินอยู่หาแม่แจได้ปะ
ไปได้ไหมไปหาแม่แจไหมแม่แจอุ้มแน่
โอ้ยสาวแม่แจนี่สาวแม่แจนี่ค่ะขึ้นฮอดบ่
คือเท่าแม่แจบ่ลูก
ขึ้นฮอดบ่ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแม่แจอยู่ว่ะไป
พอแต่มาฮอดเนาะเสี่ยวก็จัดหนักจัดเต็มให้โลดเพราะว่ากินแล้วมันสิได้ซูซ่าเพิ่นว่าซี้แหละ อันนี้แม่นก็เจ้าฮ้องว่าอโพโลข่อยหั้นก็บ่ยังบ่ได้เคยกินเนาะตัวนี้หั้นนะอันน้ำสีส้มๆนี่แหละก็เจ้าฮ้องว่าอโพโลน่ะ แล้วก็เจ้าจะผสมไวน์ขาวใส่ อันไวน์ขาวตัวนี้ก็อยากขายยากแน่เพราะว่าเนาะของแท้มันต้องขายยากน้อยหนึ่งสินะ อันนี้อโพโลนี่มันก็คล้ายคือกันก็สิเว้าก็ว่าค็อกเทลหั้นแหละจังเจ้า มันก็ออกหวานๆแล้วก็อ่าขมๆไวน์แหน่หน่อยหนึ่งอิหยังซี้นะก็เจ้าก็ผสมอโพโลแล้วก็ผสมไวน์ขาวเข้าไป เสี่ยวก็จะเติมบ่หลายปานใดเพิ่นว่า อันจอกที่หนึ่งเอาเบาๆก่อนว่าซั้นเดะ หลังจากที่ว่าเติมไวน์ขาวเข้าไปแล้วเนาะก็เจ้าก็จะเติมเหมือนโซดาเข้าไป เพื่อความซ่าเพิ่นว่าเดะ อันนี้ปกติบ้านก็เจ้าน่ะก็จะบ่กินน้ำก้อน แต่ว่ามันก็จะมีร้านร้านหนึ่งที่ว่าอยู่บ่ไกลจากบ้านหมู่ข้อยนะก็เจ้าจะขายน้ำก้อนข้อยหั้นจื่อได้เพราะว่าตอนที่ไปยามเสี่ยวข้อยตั้งแต่ทำอิฐหั้นเนาะ โหยหาน้ำก้อน เพราะว่าถ้ากินเบียร์บ่มีน้ำก้อนนะกินบ่ได้ แต่กี้หั้นนะบ้านนอกบ้านนอกข้อยก็ได้ ก็เลยจื่อได้ว่ามันมีร้านนั้น บ้านเขาเจ้าปกติมันก็หนาวอยู่แล้วเนาะ เขาเจ้าบ่กินน้ำก้อน แต่ว่าคนลาวคือข้อยนะ ขาดน้ำก้อนบ่ได้ค่ะ เวลากินเบียร์นะ หลังจากที่ว่าเติมโซดาเข้าไปแล้วเสี่ยวก็ตบแต่งด้วยส้มเช้งเพื่อความงาม เพิ่นว่าเวลากินมันค่อยแซ่บว่าซั่น อันนี้คือหน้าตาอพอลโลเด้อ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ช่วงที่ว่าแม่สิซิมอพอลโลนี่นะ ลูกก็ติดติดลิ้นกันกับแกฮาร์ด เพิ่นเคยเห็นกันเทื่อเดียวตอนแกฮาร์ดไปยามลาวอะเนาะ ลูกสาวข้อยก็ติดเลาเอาแท้เอาว่าพ่อแม่นี่บ่ได้สนใจเลยนางน่ะ เพิ่นม่วนม่วนเวลาอยู่นำกันน่ะนะ โอ้ย จะแม่นเพิ่นแพงกันเด้เนาะ หลังจากที่ว่าจิบได้บ่โดนเสี่ยวก็แต่งของกินท่า เพราะว่าเพิ่นย้านหิวข้าว เพิ่นก็เฮ็ดหมกหน่อไม้ส้มใส่กับซี้นหมูแล้วก็ปิ้งปลา เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวมาต่อกันเด้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย